มาถึงตัวช่วยสำคัญในงานติดตั้งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นช่างก็แล้วแต่ ตัวนี้เลย กาวตะปูนะคะ Sx 700 ตัวนี้จะสามารถยึดเกาะได้ทุกๆพื้นผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวกระเบื้องนะคะ ผิวโลหะก็ติดตั้งได้นะ และความแน่นของเขาเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าวัสดุที่เบาขนาดนี้อย่างแผ่นป้ายนี้นะคะ ที่ทางช้างชัยผลิตเนี่ย ถ้าเกิดกรณีลูกค้าไปติดนอกบ้าน แล้วพื้นผิวไม่สะดวกที่จะเจาะนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวกาวตะปูนะคะแต้มด้านหลังแล้วก็ไปแปะ ช่วยจับไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งแล้วก็ไว้อย่างนั้นได้เลยค่ะ อยู่ไปตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ยึดได้อย่างแนบสนิทแล้วก็ติดแน่นมากจริงๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวกาวตะปูนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ที่ว่าใช้ภายนอกได้ก็เพราะว่าเมื่อเขาแห้งสนิทแล้วเขาสามารถที่จะโดนแดดได้โดนฝนได้เนี่ยไม่หลุดแน่นอนค่ะ มาถึงวิธีการใช้งานถอดหัวออกก่อน หัวนี้เนี่ย จำเป็นต้องมีนะคะ เพราะว่าเราเวลาใช้เนี่ยเราจะปาดตัวหัวเนี่ยตาม ลักษณะการใช้งานถ้าเกิดว่าตรงบน พื้นที่เล็กๆ คุณอย่าตัดเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาบีบเนี่ยมันจะออกมาเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆหลุมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องบีบเยอะจนเกินไปให้เขาออกมาทีเดียวเยอะๆนะคะ ก่อนการใช้งานเราก็จะต้องตัดเจ้าหัวนี้ก่อน เวลาตัดหัวเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณหัวเนี่ยเขาจะมีเกลียว บางคนไม่รู้ไปตัดตรงนี้เนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องตัดอย่างนี้ค่ะ ตัดบริเวณหัว ปึ๊บ นะคะ ตัดแล้วหัวจะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ใส่หัวลงไป ใส่หัวฉีดลงไป แล้วติดตั้งเข้ากับตัวปืนฉีดนะคะ สลักอยู่ตรงนี้เรากดนะคะ แล้วก็ดึงปืดนะคะ ปล่อยมือนะคะ ตัวดันเนี่ยเขาก็จะหดเข้ามา ใส่เข้าไป จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการบีบใส่เข้าไป บีบแบบนี้นะ พอบีบพอเริ่มตึงแล้วเราก็หยุดนะคะ เราก็มาสังเกต เวลาที่เราบีบเนี่ยตัวกาวที่ออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นจากตัวกระบอกใสๆ เวลาบีบออกมาแล้วเนี่ยเราอย่าบีบให้สุดไปทีเดียว เพราะว่าแรงดันจากการบีบเนี่ย บางครั้งอ่ะ เห็นไหมคะมันจะออกมาเอง ถ้าเขาหยุดออกแล้วเราบีบตรงนี้แค่เบาๆค่ะ ตอนเอาออกก็ง่ายมากเลยนะ เอานิ้วโป้งบีบเอาไว้ เพื่อให้สปริงเนี่ยคลายตัวแล้วดึงออกมาอย่างนี้เห็นไหมคะ อย่างนี้นะเนี่ยคลายตัวแล้วก็ดึงออกมา ค่ะ ง่ายมากๆสำหรับคนที่สนใจซื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เยอะก็ซื้อแยกเป็นแค่กระบอกเดียวก็ได้นะคะ แบบเดียวได้ ในหนึ่งกระบอกเนี่ยเวลาให้ไปเนี่ยก็จะมีเจ้ากระบอกนี้แล้วก็จะมีหัวเนี่ยให้ไปด้วยนะคะเอาไปใช้งาน ถ้าเกิดคนที่ซื้อครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะ request ตัวนี้ไปด้วยนะคะ เอาตัวนี้ไปด้วย เป็นปืนสำหรับยิงกาวนะคะ นอกจากตัวกาวนี้ยังใช้ได้กับอะคริลิก แล้วก็ซิลิโคนด้วยนะคะ ต้องเอาคู่กันไปจะได้ใช้งาน สนใจซื้อก็ตามลิงก์ไปเลยนะคะ ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถกดตามไปซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ และถ้าไม่แน่ใจว่าจะซื้อ 1 กระบอกดี หรือซื้อ 4 กระบอกดีเป็นเซตดีนะคะ ก็ตามเข้ามาใน Line @Official ของเรานะคะ แอดไลน์ ZENSTEEL เข้ามาปรึกษาก็ได้ ทีมงานก็จะช่วยแนะนำตัววัสดุที่เหมาะสม แล้วก็จะได้แนะนำตัวอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ